และนี่คือผลลัพธ์ครับ ดูความแตกต่างได้เลย เดี๋ยวผมจะลองใช้มือนะครับ มือเปล่าๆเนี่ยไม่ได้สกปรกอะไร นี่ครับ ไม่มีคราบดำติดเลยครับ นี่คือข้อดีของมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีคราบดำติดทิชชู่มาแม้แต่นิดเดียวครับ สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่ประสบปัญหาเหล่านี้ครับ จอดรถตากแดดทิ้งเอาไว้ จนทำให้พลาสติกภายนอกรถเนี่ยจากสีดำกลายเป็นซีดแบบนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตและแนะนำสินค้าของเรา หลังจากที่มีลูกค้าหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่สามารถเคลือบพลาสติกให้ดำเงาได้บ้าง ผมก็จะมาแนะนำตัวนี้ครับ 24 Trye Shiner ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เคลือบยางรถให้ดำเงา แต่มันมีคุณสมบัติที่มากกว่าการเคลือบยางครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูครับว่าเคลือบพลาสติกให้มันดำเนี่ยทำยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งครึ่งให้ดูกันก่อนเลยเนาะ โอเค วิธีการใช้งานง่ายๆครับ น้ำยา 24 นะครับ กับฟองน้ำตัวนี้ บีบลงไป เท่านี้ครับ หลังจากนั้นครับ เราใช้น้ำยาตัวนี้ครับ เคลือบไปอย่างนี้ เคลือบนี้นะครับ
ที่ทาลงไปเนี่ยน้ำยาของเราเนี่ยแห้งเร็วมากครับใช้งานง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยให้รถของเราเงางามกันน้ำกันฝุ่นได้อีกด้วยข้อดีของมันนะครับทำให้รถเราเนี่ยดูสะอาดใหม่ตลอดเวลาป้องกันแดดเลียได้ด้วยครับที่สำคัญเลยนะครับใช้ได้กับทั้งตัวรถใช้ง่ายรวดเร็วติดทนนานไม่เหนียวไม่ติดมือไม่ดำเลยนะครับผมและสำหรับคุณสมบัติของ 24 Trye Shiner ครับช่วยยางดำเงาครับลดการแตกลายงาทนความร้อนได้ดียืดอายุการใช้งานป้องกันน้ำและสิ่งสกปรกครับแห้งได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ติดมืออีกด้วยครับ
และนี่คือผลลัพธ์ครับ ดูความแตกต่างได้เลย เดี๋ยวผมจะลองใช้มือนะครับ มือเปล่าๆเนี่ยไม่ได้สกปรกอะไร นี่ครับ ไม่มีคราบดำติดเลยครับ นี่คือข้อดีของมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีคราบดำติดทิชชู่มาแม้แต่นิดเดียวครับ รับรองได้เลยครับว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอน ไม่ติดมือไม่เหนียวเหนอะหนะและแห้งไวครับ และนี่คือผลลัพธ์ครับ 24 Trye Shiner ตัวนี้ครับ โดยขวดนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 250 บาทเท่านั้น สั่งซื้อตอนนี้นะครับ จะแถมตัวนี้ครับฟองน้ำทายางติดไปด้วยเลยครับ ซึ่งมันสามารถทาได้ทั้งยางพลาสติกภายในรถและนอกรถอีกด้วยครับ และถ้าหากท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับสินค้าเราตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อมาสอบถามเราได้เลยครับ และถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาด EP ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ